ต่อการที่เหตุโบสถ์ถล่มที่นนทบุรี ซึ่งขณะนี้ผ่านมาแล้วกว่า สี่ ชั่วโมงเต็มๆนะครับกับเหตุการณ์โบสถ์วัดต้นเชือกอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีถล่มลงมา แต่ว่าจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้ เราจะไปตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดนะครับกับคุณเยาวลักษณ์โบราณมูล ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นครับ
ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่กำลังทำการรื้อในส่วนของหลังคาโบสถ์วัดต้นเชือกที่พังถล่มลงมาบางส่วนออกนะคะเพื่อทำการเข้าไปนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาข้างนอกค่ะ เหตุโบสถ์วัดต้นเชือกถล่มในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสามโมงนะคะขณะที่คนงานกำลังทำการดีดโบสถ์ให้สูงขึ้นจากพื้นดินเดิมนะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นการคำนวณน้ำหนักผิดพลาดจึงเกิดการทรุดตัวและพังถล่มลงมาค่ะแล้วก็ทับร่างคนงานนะคะซึ่งคาดว่าจะเสียชีวิตหนึ่งคนค่ะทราบชื่อคือนายณัฐวุฒิสุวรรณชัยรบอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นการหนีไม่พ้นค่ะส่วนคนงานที่เหลืออีกแปดคนหนีรอดออกมาได้และก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังหาวิธีการที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาด้านนอกให้ได้ค่ะซึ่งอุปสรรคสำหรับการนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาด้านนอกนะคะก็คือชิ้นส่วนของหลังคาที่พังค่ะซึ่งถ้าหากว่าเข้าไปนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาเจ้าหน้าที่ก็เกรงว่าส่วนของหลังคาจะ หล่นลงมาทับคนงานหรือว่าทับเจ้าหน้าที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งอันนี้ต้องคอยระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งค่ะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังดำเนินการด้วยความระมัดระวังค่ะ
ตอนนี้กำลังประเมินกันด้านล่างอยู่ว่าศพผู้เสียชีวิตจะโดนคานของโบสถ์ทับไว้หรือเปล่า ตอนนี้กำลังประเมินกันอยู่ แต่ถ้าเผื่อทับเราก็จะพยายามที่จะโดนตัวโบสถ์ให้น้อยที่สุด ไม่งั้นการสั่นสะเทือนจะจะล้มจะล้มทับผู้ปฏิบัติงานได้ครับ
โดยโบสถ์แห่งนี้ก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ มีอายุประมาณ หกสิบหก ปี ภายในโบสถ์มีพระพุทธรัศมีศรีสันเพชรเป็นองค์ประธาน ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนที่นี่นะคะ ซึ่งขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เดินทางมาดูการรื้อซากนะคะ แล้วก็เร่งให้เจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาข้างนอกให้ได้ค่ะ
สาเหตุที่แท้จริงนี่ยังไม่ทราบนะครับ ก็ คาดเดาว่าอันที่หนึ่งก็อาจจะอาจจะนะครับ อาจจะเกิดจากความประมาท อันที่สองก็อาจจะเกิดจากเหตุสุดวิสัยนะครับ ตอนนี้ปัญหาเฉพาะหน้าคือต้องเอา ศพผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นคนงานผู้ชาย ออกมาจากอาคารโบสถ์ให้ได้ ซึ่งก็คงจะใช้เวลาพอสมควร เพราะว่า ยังไม่ทราบว่าตำแหน่งของศพที่แท้จริงเขาอยู่ตรงไหน ซึ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็เบื้องต้นก็ต้องเอาศพออกมาให้ได้ก่อนครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถระบุได้ว่าจะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาด้านนอกได้เมื่อไหร่นะคะ ขณะที่ตัวผู้รับเหมาเองในตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถติดต่อได้ค่ะ